สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพ้อกับยายดวนคือเก่านะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นนี่ยายดวนก็โอ้ยคิดตำนาน คิดตำนานปู่ทวดแล้วเล่าให้พ่อฟังมันหลายเรื่องเด้พี่น้องมันบ่มีเรื่องเดียวบ่แม่นร้อยเรื่องเนาะมันหลายเรื่อง ยายดวนก็ต้องมาลำเลียง ว่าเรื่องนี้ มันเป็นจั่งใดนั่นนะ บัดนี้สิมาจับใส่กันบ่ได้เด้พี่น้อง คันว่าผีหัวขาดจั่งซี้ มันก็ต้องจะมีหัวผีหัวขาดเด้ แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ คันว่าผีตายโหงสิ ก็มีแต่ผีตายโหงเด้แม่นบ่ล่ะ มันต้องมาคิดเพราะว่าตอนนั้นยายดวนอายุสิบปี แต่ว่านั่นโอ้ยตำนานนั่น อีพ่อนั่นเลาเว้าให้ฟังหลายเรื่องเด้พี่น้อง แต่ว่า พี่น้องอยู่นำกันนั่นเขาอาจสิบ่สนใจเรื่องแบบนี้นะเขาก็เลยบ่ได้เว้า แต่ว่ายายดวนเพิ่นมักเรื่องแบบนี้ บัดนี้คลิปนี้ยายดวนมาเว้านี่บ่แม่นตำนานพี่น้อง เป็นคลิปที่ยายดวนเจอเองสมัยแปดปีคืนหลัง ยายดวนสร้างบ้านหลังนี้ล่ะยายดวนไปหาซื้อแต่ไม้เด้เอาซื้อไม้บ่แม่นน้อยต้นพี่น้องซื้อไม้น่ะซื้อไม้แล้วก็จ้าง ต้องจ้างช่างไปเลื่อยไม้อีก ไปเลื่อยให้แหมศอกละสิบบาท คิดเบิ่ง บัดทีนี้ ได้ไม้แล้วยังเสาเด้บัดนี้ตอนหกเจ็ดปีคืนหลังหั่นเขาเจ้าเพิ่นฮิตเนาะฮิตฮอดเสาไม้แหมเสาไม้โซนแหมไม้แดง บัดนี้ยายดวนบ่เอาเสาปูนนี่ยายดวนไปหาซื้อไม้แดง นี่ล่ะต้นต้นอยู่ในคลิปนี่ล่ะพี่น้องต้นนี่ข้างบนนี่ล่ะ ยายดวนไปหาซื้อนั่นสามต้น สองพันห้าสมัยแต่กี้ บัดนี้ทางเข้าไปเอาไม้แดงพี่น้องผ่านผ่านโคกผีปราสาทเก่าพี่น้อง เพราะว่าเขามีเมรุแล้วแม่นบ่ล่ะ อันเขามีเมรุเผาผีแล้ว เขาก็เลยบ่ได้เผาอยู่อยู่ปราสาทนี่ บัดนี้ ปราสาทน่ะมันติดทางทางไปนาเขาเจ้าป่าไม้แดงนี่แหม บาดนี้ หลุมผีหลอกนี่พี่น้อง โอ้อยู่ติดทางเลยหลุมผีหลอกนั่น ย่างไปนี่ เอาคิดเบิ่งว่าแขนหนึ่งซะ หลุมจมกอมันแหมหลักจมกอมันแหมจักมันหม้อแหกจักมันอิหยัง ค้างไว้นำหมู่นั่นแหม บัดนี้ทางเข้าไปนั่น มันจะมีแต่ฮ่มไม้พี่น้องต้นพอกต้นบกต้นดู่แหมพี่น้อง มีแต่ต้นไม้ใหญ่นี่แหม บัดนี้โอ้ยขนคิงลุกออกมา มันคิดพ้อสภาพนี่ขนคิงยายดวนลุก คุ้มพี่น้อง คุ้มหนทางนั่นแหมอื้อเย็นพี่น้องผ่านเส้นนั้นเย็น เย็นอากาศแหม มื้อนี้ขนคิงยายดวนลุกมื้อนี้มันเว้าเด้พู้นพู้นตั้งผู้บ่อยู่ บัดนี้มันเย็นไปดีเด้พี่น้อง บัดนี้มันสิเป็นทางถนนใหญ่แม่นบ่ มันก็มีซอยมันมีซอยเข้าไปจั่งซี้หั้นล่ะเย็นพี่น้อง มันมันสิมีต้นพอกใหญ่อยู่หั้นแหม โอ้ยเว้ามาขนคิงลุก ไปบัดนี้ ไปซื้อเด้ไปซื้อไปต่อเขาเจ้าเขาเจ้าฮ้องสามพัน อันนี้ก็ไปต่อสองพันห้าเขาก็เอาให้ เขาให้นาเขาเจ้านั่นติดโคกผีป่าช้า นาเขาเจ้านั่น ติดก็เลยกับโคกผีป่าช้า บัดนี้ ยายดวนนั่น ก็เลยจ้างเขาไปเลื่อยให้เอาเลื่อยเครื่องไปเลื่อยไม้ไปตัดต้นนี่ล่ะนี่ล่ะเอามาเอามาใส่อันหน้าโซ่บ้านนี่ล่ะเบิ่งอยู่ในรูปภาพข้างบนนี่พี่น้องนี่ล่ะ เอามาโซ่ บัดนี้ได้สามต้น สองพันห้า แก่ตอนเช้า มันหนักพี่น้องมันหนักมันต้นใหญ่เนาะหนักเด้ แก่ยามมื้อเช้าเขาก็มาต้นหนึ่ง กลางเว็นเนาะบัดนี้ไปเอาอีกต้นหนึ่งตอนเที่ยง บัดนี้ซั่วสิเอาขึ้นได้แม่นบ่ล่ะ ไปเอาขึ้นนั่น หกคน จั่งเอาขึ้นได้ บัดนี้ รอบสุดท้ายนี่ มันค่ำพี่น้องแม่นบ่มันค่ำฝนก็ตกบัดนี้ รถไถก็บืนขี้ตมบัดนี้โอ้ยเสาตัวนี้แฮ่งหนักแฮ่งใหญ่กว่าหมู่ซ้ำบัดนี้ โซเฟอร์รถไถนั่น จันเจ้าของเลื่อยเครื่องนั่นก็ใจร้ายข้าวก็บ่ได้กินหิวข้าวก็หิวข้าวยายดวนก็อยู่นำเขาเดะ อยู่จนฮอดค่ำ เบิ่งแหน่ บัดนี้ซั่วสิบืนมาได้บัดนี้โอ้ยฝนก็สิตกเพราะฝน รถมันติดตมแม่นบ่ล่ะ รถไถรถไถเดินตามติดตม บัดนี้เจ้าของรถไถนั่นมันเลยว่า ยายดวน เจ้าไปเอาไม้นี่มาหยังว่าซั่นไปเอาไม้ยาวๆเด้อนั่นถิ่มอยู่ทางนั่นหนทางมาน่ะ ข้อยสิมางัดล้อรถขึ้นว่าซั่น โอ้สมาค่ำแต่ยายดวนเลยว่าจั่งซี้โอ้ยบ่ไปดอกมันใกล้โคกผีป่าช้ายายดวนว่าบ่ไปบ่ไปว่าซั่น ข้อยบ่ไปดอก ยายดวนว่าบัดนี้ เจ้าของโซเฟอร์เลยว่าเอ้าเจ้าบ่ไปจั่งใดเจ้าบ่ได้ งัดรถนำตุข่อยเจ้าไปเอามาตุข่อยงัดรถอยู่นี่หกคนนี่ บัดนี้ ยายดวนก็เลยจำใจมาเอา บัดนี้พี่น้องมันอยู่ใกล้โคกผีป่าช้าเดะบัดนี้ อันหม้องไม้อยู่นั่น ขนคิงลุก ยายดวนก็ย่างมามันค่ำแล้วเด้อทุ่มหนึ่งแล้วเดะนั่น มันได้นอนแต่เขาเอาหม้อแบตไป ยายดวนก็เอาหม้อแบต เอาหม้อแบตส่องมามาส่องหาไม้เนาะ อันนี้พี่น้องรู้บ่ ยายดวนย่างมามันเงียบเนาะอยู่ตรงหน้ามันเงียบเลยพี่น้องมันบ่ได้เป็น อันแบบ ฮ้องโฮโปปีกเด้พี่น้อง มันบ่ได้เป็นแบบฮ้องโฮโปปีกคืออยู่บ้านเดะ เสียงย่างนั่นเหยียบไปตองนั่นก็ดังคอบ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 แล้วแม่นบ่ บัดนี้ย่างไปบัดนี้ ไฟก็ส่องพร้อมก็เลยเหลียวเห็นไม้ ไม้ยาวยาวประมาณห้าเมตรหกเมตรนี่ล่ะสภาพมันยังดียังแข็งแรงอยู่นะไม้ สภาพไม้ยังดีสามารถงัดล้อรถได้เห็นไหม ยายดวนก็เลยว่าสิไปก้มเอา เสียงฟันฟืน เสียงฟันไม้นี่แหมฟันฟืนคือฟันไม้นี่ล่ะ อยู่ในดอนแหม ยายดวนตกใจเนาะ ยายดวนว่า เสียงใครมาฟันฟืนอยู่ในดอนนี้ยายดวนว่า บัดนี้ ยายดวนก็เลยยื้อเอาไม้เนาะ แบกมาบัดนี้ เสียงฟันอีกไหมป๊อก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 หาเทื่อโอ้ยขนคิงลุกพี่น้อง บัดที่นี่ ยายดวนแบกไม้ดูแล้วแล่น แล่นมาพี่ละแล่นมาหาเขาอยู่รถไถพี่ละ ยายดวนบ่เว้าเด้ ยายดวนก็ย้านเขาย้านน่ะแหมเพราะว่าคันเว้านี่คันเกิดรถคาเขาสิแล่นหนีจากยายดวนแม่นบ่ล่ะ ยายดวนก็เลยบ่เว้า บัดนี้ ได้ไม้มาเลยบัดนี้เขาก็เอาไม้ท่อนที่ยายดวนมามางัด งัดขึ้นมานี่ ไม้มันหักบัดนี้ เพราะว่ารถมันล้มลงคักล้มลงหลายบ่งัดไม้ขึ้นมันก็หักแม่นบ่ล่ะ ที่จริงไม้ก็ดีอยู่แต่ว่าไม้มันลำน้อยมันทนทานอันแบบว่า อันแรงของอันล้อรถไถขึ้นบ่ได้แหม มันก็เลยหักบัดนี้เขาก็ใส่ยายดวนอีกบัดนี้เขาก็เลยว่า ยายดวนจะไปเอาไม้มาอีกว่าซั่นเอาอยู่ไสอีกยายดวนว่าจั่งซี้ล่ะ พู้นล่ะอยู่ทางเก่าฟากไปอีกเด้อว่าซั่นข้อยเห็นอยู่ว่าซั่นข้อยเลาะหาเบิ่งต้นไม้มื้อนี้ว่าซั่น โอ้ยบอกยายดวนไปทางโคกวิภาษาคือเก่าพี่น้อง โอ้ยอย่าให้ข้อยไปเถาะยายดวนเลยว่าจั่งซี้ล่ะ ไปบ่ได้ดอกให้ให้เขาไปเอาเด็กน้อยซุมนี้ว่าซั่น บ่ได้เจ้าน่ะไปเอาเพราะว่าทุกข่อยกำลังเอารถขึ้นนี่มันดึกอยากกินข้าวนี่เจ้าฟ้าวไปเอามาว่าซั่น เจ้าสิไปย้านหยังหม้อแบตก็มีว่าซั่นบอกยายดวนเนาะ ยายดวนก็โอ้ยกลั้นใจไปพี่น้องกลั้นใจไปเอาไม้น่ะแหม โอ้ยทั้งย่างทั้งย้าน อันไฟนั่นส่อง จักส่องหาอิหยังส่องหาผีล่ะคือยายดวนว่าคิดว่าเจ้าของแหม ส่องหาแนวย้านน่ะแหม บ่ไปตรงตรงสิส่ายหาแหม ส่ายหาแนวย้าน ย้านพ้อว่าง่ายๆโลด บัดนี้ไปรอบสองนี่ มันก็เป็นไม้ดู่แต่ว่าเป็นไม้ดู่เป็นไม้ดู่เป็นแบบว่า ง่ามันน่ะแหมเขาเจ้าปั๊มเขาเจ้าขายไม้เขาเจ้าก็ตัดง่าน้อยออก บัดนี้ยายดวนว่าสิก้มเอาไม้ เสียงฝนมีดพี่น้อง ขนคิงยายดวนลุก ฝนมีดอยู่ในดอนโคกผีป่าช้าเก่านี่แหม ฝนมีดฝนหินคักใจเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้า ยายดวนนี่ขนคิงลุกยายดวนก็เลยว่าโอ๊ย ผู้ใดสมาสิมาฝนมีดกลางคืนยายดวนว่าสิเข้าสามทุ่มล่ะ บัดนี้ยายดวนเลยสาดไฟไปไสบัดนี้ นั่งฝนมีดพี่น้องแหม อันอยู่ในดอนโคกผีป่าช้าเก่าน่ะแหม ฝนได้หยังอยู่แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่ บัดนี้ มันมันเป็นเงาดำดำเด้ มันมันเหลียวเข้าไปจั่งซี้มันเป็นเงาดำดำยายดวนส่องไฟเข้าไปน่ะแหม นั่งก้มฝนแหมฝนอยู่แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่ บ่ฟังหน้าฟังหลังแล้วยายดวนนี่ แล่นเท่านั้นล่ะพี่น้องจ้ำเท่านั้นแหล้ว แบกไม้แหมไม้ดู่เป็นเป็นหนักๆน่ะแหมก็สิส่ำลำแข้งเรานี่ล่ะความใหญ่น่ะ โอ๊ยบืนก้อนขี้ไถเนาะก้อนขี้ไถเขาปลูกอ้อยแม่นบ่ล่ะเขาปีนเขาปีนเขาไปอั่น อันนี้อ้อยแหม เขาไปไถกบหญ้าอ้อยนี่แหม ทั้งล้ม ทั้งแบกไม้ ซั่วสิมาฮอดเซาอยู่งาบเซาเงยอยู่บัดนี้เขาเลยถามเอาเจ้าแล่นอิหยัง ก็แล่นนั่นตั่วว่าซั่นย้านพวกเจ้าท่าไม้นำข้อยข้อยก็ฟ้าวมาที่แท้ตั๋วเขา ย้านเขาย้านแหม บัดนี้ไม้ตัวนี้ไปไปเอาขึ้นเด้เอาขึ้นได้บัดนี้เอาขึ้นบัดนี้ มาเด้พี่น้องบัดนี้ย่างผ่านมาโคกผีป่าช้า แก่ผ่านมาโคกผีป่าช้าค่อยมาเด้มันไม้ท่อนใหญ่เพราะว่ามาเร็วบ่ได้ โซเฟอร์ก็เลยว่าอย่าฟ้าวขึ้นรถเด้อว่าซั่นให้หมู่เจ้าย่างซะก่อน ยายดวนเจ้าย่างซะก่อนเด้ออย่าฟ้าวขึ้นยายดวนเลยว่าจั่งซี้โอ้ยย่างจั่งใดสิมาให้ข้อยย่างจั่งใดข้อยบ่ย่างผู้เดียวแล้ว บัดนี้เขาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ บ่เจ้าบ่ให้บ่ให้เจ้าย่างคนเดียว เจ้าย่างกับลูกกับหลานเด็กน้อยซุมนี้ โซเฟอร์มันว่ามันหนักอย่าฟ้าวขึ้น บาดนี้ฝนก็สิตกบ่ฝน ให้ยายดวนย่างแหมย่างมากับเด็กน้อยกับลูกหลานนี่แหมอั่นสิไปเอาไม้ขึ้นซอยนี่แหม บัดสิมาผ่านโคกผีป่าช้าแหมรถไถมันไปไวแม่นบ่ล่ะ ตึ๊ดๆๆๆๆแล่นเกียร์สามแม่นบ่ล่ะ แล่นเกียร์สามเกียร์สี่บัดนี้ โอ้ เด็กน้อยก็แล่นหนีจากยายดวนบัดนี้แล่น เขาแล่นนำรถไถเนาะ ยายดวนก็ท่าแหน่ท่ายายแหน่ท่ายายแหน่ยายดวนว่า มึงแหน่เขาแล่นหนีจากยาย บัดนี้มาฮอดกกพอกใหญ่แหมพี่น้อง ยายดวนนำก้นเขาเนาะ เสียงโตนลงมาจากกกพอก แต่ว่าบ่แม่นคนเดะเสียงโตนลงมาดังตุบโลดคือจั่งลักษณะคนโตนนี่แหม ยายดวนก็ถือหม้อแบตบ่ล่ะส่องไปพี่น้อง นั่งก้มฝนมีดพี่น้องดังอยู่แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่แหม ป๊าดข้อยสิเป็นลมยายดวนสิเป็นลมยายดวนก้าวขาก็สิบ่ออกทั้งไห้ทั้งร้อง มาเอายายเถอะแหม มาเอายายเถอะแหมยายไปบ่ได้ว่าซั่น บัดนี้เขาเลยสาดไฟขึ้นมาเขาเห็นขายายแข็งอยู่สิแหมขายายแข็งสิไปบ่ได้ เจ้าก็แล่นมาแต่เจ้าเป็นอิหยังว่าซั่นมาเอายายซะก่อนกลับมาเอาซะก่อน บัดนี้เขาแล่นกลับขึ้นมาบัดนี้ เขาเลยว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือจั่งบ่มา โอ้ยเจ้าเป็นหยังล่ะมันแล่นบ่ออกอยู่นี่ว่าซั่น อย่าฟ้าวไปให้ยายย่างก่อนหมู่ตัวย่างนำก้นยายเด้อว่าซั่น บัดนี้แต่เขาว่าเออได้ได้เจ้าเจ้าย่างก่อนข้อยยายว่าซั่น ยายดวนก็แล่นเด้ยายดวนบ่ย่างบัดนี้ เสียงอั่นเสียงตบดินบัดนี้ตบดินอยู่เหง้าพอกน่ะแหม ดังตบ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 บัดนี้เสียงฝนมีดบัดนี้ เด็กน้อยสามคนสี่คนนี่ที่ว่าย่างนำก้นยายดวนแล่นมาเอายายดวนนี่ หันไปเขาว่า เห็นแต่คนนั่งก้มฝนมีดมันว่าเฮ็ดกูสู้อยู่ว่าซั่นสาดไฟไปใส่ว่าซั่น มันบ่แม่นคนว่าซั่นแล่นบัดนี้บัดนี้แล่นกายยายดวนเด้บัดนี้ออกหน้ายายดวนบัดนี้ยายดวนทั้งร้องทั้งไห้อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปท่ายายซะก่อนเขาก็บ่ท่าเจ้าของเจ้าของก็อายุหลายกว่าเขาบ่เขาเป็นเด็กน้อยเขาก็แล่นไวแล่นหันกว่าเจ้าของแม่นบ่ ซั่วสิมาฮอดปากทางใหญ่พี้ โอ้ยข้อยสิเป็นลมพี่น้อง ข้อยสิเป็นลมข้อยเมื่อยคักหลาย บัดนี้รถไถก็จอดถ่ายทางใหญ่ไปเด้บัดนี้เด็กน้อยซุมนั่น ก็เลยว่าผีหลอกผีหลอกบอกโซเฟอร์รถนั่น บัดนี้ ผีหลอกบัดนี้เขาก็ขึ้นก่อนยายเด้ขึ้นขึ้นนั่นล้อนั่นแหมล้อรถไถเห็นไหมอีเดือเดินตามเห็นไหม บัดนี้โอ้ยยายขึ้นบ่ได้ มาเอายายขึ้นซะก่อนมาเอายายขึ้นซะก่อนเห็นไหมยายดวนว่า เขาโตนลงมาบัดนี้เขามาเขามาสุกก้นยายดวนไม่ขึ้นเท่านี้เจ้าซะมาขึ้นยากแต่ว่าซั่น ขึ้นไปว่าซั่นเขาว่า บัดนี้ เขาสุกก้นยายดวนแม่ยายดวนจึงขึ้นไปนั่ง ยายดวนเลยว่าโอ้ยกูสิเว้าให้สูฟังเด้อสูหำเอ้ยยายดวนว่า ซุ่มสูใส่ยายมาเอาใหม่ครั้งแรกนะบ่ ฮู้บ่ สูว่ายายพ้ออีหยัง ยายดวนว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าพ้ออีหยังเพิ่นว่า ยายได้ยินเสียงคนตัดไม้อยู่ในดอนโคกผีปราสาทเก่านี่ล่ะยายดวนว่าครั้งแรกนั่น ตัดป๊อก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 หาเทื่อ ยายทั้งแล่นทั้งอันนี้ไปสู้บ่เห็นบ่สู้ถามยายว่ายายเจ้าเป็นหยังจังแล่นนั่นอันนี้ยายตั๋วเด้ว่าซั่นย้านสู้ย้าน ย้านสู้แล่นหนีจากยายบัดนี้รอบสองนี่บอกยายไปอีกฮู้บ่ เสียงคนฝนมีดอยู่ในดอนนั่น ฝนแก๊ดแก๊ดแก๊ดบัดนี้ยายก็เลยส่องไฟเข้าไป เห็นแต่นางก้มฝนมีดอยู่ ฝนมีดอันดังอยู่แก๊ดแก๊ดแก๊ด จังว่ายายแล่นมาตัวทั้งแบกไม้ทั้งแล่นที่ซุ่มอันที่หมู่โตถามยายน่ะว่ายายไปหยังจังแล่นนั่นล่ะยายมันหลอกยาย ยายเลยบ่บอกให้หมู่โตฟัง นี่ล่ะมันมาหลอกอีกรอบนี่ล่ะบัดสิออกมานี่ล่ะโอ้ย ยายดวนก็เลยว่ายายสิเป็นลมบางแน่แต่ผัดเกิดมานี่พ้อแต่ผีพี่น้อง หกเจ็ดแปดปีขึ้นหลังนี่พี่น้องมันเว้าเด้อ ข่อยพ้อแต่ผีเด้ปสิว่ายายนี่เว้าเอามันบ่แม่นเด้อข่อยไปหายอดอ้อยไปหาหญ้าให้งัวนี่งัวข่อยยี่สิบตัวแต่กี้ ไปหาหญ้าต้องไปสองรอบ ไปรอบเช้าได้มารอบเที่ยงบัดนี้ไปรอบบ่ายสองซั่วสิมาได้คันหาหญ้าบ่ได้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง ไปเอามอเตอร์ไซค์พ่วงไปน่ะ ไปไปทุกที่พี่น้องไป ผ่านโคกวิภาษาก็ไปผ่านอันเมรุเผาผีก็ไป ผ่านไปเบิดซุหม้อง คือเบิ่งพ่อ เจ้าอย่าสิว่าผีบ่มีจริงเด้อซุมื้อนี้หมู่เจ้าอย่าไปว่าผู้ใดก็ว่าซุมื้อนี้บ่มีผีดอกอย่าไปคิดว่าสิบ่มีวิญญาณมีอีหลีสิเว้าให้ฟัง นั่นล่ะยายดวนเลยมาเว้าให้ฟังว่ายายดวนพ้ออีหลี มันเป็น ผีโคกป่าช้าเก่าพี่น้องเพราะว่าเขาบ่เผาผีแล้ว เขาเผาใส่เมรุนี่แหม มันก็เลย เป็นโคกเก่าพี่น้องเด้ เดี๋ยวเข้าไปจั่งซี้พี่น้อง จักแม่นหม้อแหกแตกกระโปแหม จักแม่นถงพายจักแม่นครกแม่นสากพี่น้อง มันแต่กี้มันเป็นโคกผีป่าช้าเก่ามันเป็นแต่มันเป็นตาย้านเด้มันนี่มีแต่ป่าพี่น้องต้นจิกต้นกุงต้นซาดต้นดู หลายต้นต้นพอกต้นหยังบัดนี้ ผ่านเข้าไปมันเย็นเย็นเย็น บัดนี้คลิปนี้ยายยายดวนเลยมาเล่าให้พี่ให้น้องฟัง ให้ลูกให้หลานฟังนำกัน นะมันบ่เป็นตำนานนะพี่น้องมันเป็นเรื่องจริง ขอบคุณที่รับชมคลิปยายดวนด้วยจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเฮา